เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ร่วมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว ร่วมงานฌาปนกิจศพสมาชิกที่เสียชีวิต คือนางดวงจันทร์พิลาเท่า อายุ หกสิบเจ็ด ปี ตำบลโพชัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม โดยมีนายไพฑูรย์อนุสัตย์นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพ เป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพ และทอดผ้ามหาบางสกุล ณ เมรุวัดบ้านแก่นเท่า ตำบลโพชัย อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม นางดวงจันทร์พิลาเท่าสมัครเข้าเป็นสมาชิก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการคุ้มครองเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางดวงจันทร์พิลาเท่าได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ร่วมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวพร้อมคณะกรรมการ มอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นเงินสดจำนวน หกแสน บาท ให้กับทายาทผู้รับผลประโยชน์ คือนายสมทบพิลาเท่า
ในวันนี้ทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์ก็มีโอกาสได้มาร่วมนะครับงานฌาปนกิจแล้วก็มอบเงินสงเคราะห์ศพนะครับเป็นจำนวน หกแสน บาท ซึ่งเป็นการมอบนะครับครั้งเดียว เป็นการยืนยันว่าสมาคมของเรากลุ่มออมทรัพย์ของเรานะครับเป็นกลุ่มออมทรัพย์เป็นสมาคมที่มีความมั่นคงเป็นที่พึ่งของพี่น้องนะครับโดยทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับทางสมาคมก็ถือโอกาสนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านที่สนใจที่จะเข้าสมัครร่วมนะครับเป็นสมาชิกได้และในวันนี้นะครับทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์ก็ขอขอบคุณท่านเจ้าภาพท่านพิธีกรที่ให้โอกาสนะครับทางสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์ได้มีการได้ประชาสัมพันธ์พบปะกับพี่น้องในวันนี้ขอขอบคุณมากครับ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวและกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวจึงขอเชิญชวนท่านสมัครเข้าเป็นสมาชิกเพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้แก่ทายาทและครอบครัวอีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในการประกอบอาชีพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด หรือเข้าสมัครได้ที่เลขที่ สองห้าหนึ่ง หมู่ที่ สิบสอง บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม